มีของขวัญให้ตัวเองไหมคะปีนี้ตงตง
ก็ ก็ต้องรอดูในวันดีกว่าเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้อะไรอะไรเงี้ยเพราะเราก็มองไว้อยู่ชิ้นสองชิ้นนี่แหละ แต่ว่าก็รอดูวันก่อนอะไรเงี้ยครับ
ชาวเน็ตฝากถามว่าเราอยากได้อะไรคะชาวเน็ต
ชาวเน็ต
<laughs> ชาวเน็ตฝากถาม
ว่าอยากได้อะไร
แค่ขอแค่ติดตาม The Wicked Game แค่นี้ก็พอแล้วครับผมเพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานี้ก็จะ on อี พี หนึ่งด้วยนะครับ แล้วตรงกับวันเกิดของผมด้วย ใช่ครับก็เลยแบบ ถ้าจะขอได้หนึ่งอย่างก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกๆ คนดีกว่า แล้วก็ติดตาม The Wicked Game เนี่ยทุกๆ อี พี เพราะว่าไม่อยากให้พลาดทุก อี พี เลย
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้
มีอะไรใหญ่ ๆ อยากได้ไหม อะไรดีฮะ
บ้าน
อ๋อ บ้านตอนนี้ก็ก็ก็
พี่ก็ตัวใหญ่
<laughs> บ้านตอนนี้ก็เราก็ได้มาแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว สิ่งที่อยากได้ก็คงจะเป็นเอ่องานในแต่ละอย่างดีกว่า แล้วเราก็คงจะเป็นงานที่มันจะเป็นโปรเจกต์ที่มันเฮ้ยทำแล้วมันจะมันจะ มีคุณค่ากับเราอะไรเงี้ย อย่างเรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์สำคัญหนึ่งเรื่องเลย ที่เราทุ่มเทอย่างเต็มที่เลยอะไรเงี้ย